สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านนักท่องเที่ยวทุกคนครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัย แห่งที่ 6 นะครับ ชุดที่ 6 นะครับ วัดนี้ชื่อวัดช้างล้อมครับ ก็จะมีเจดีย์แล้วก็มีช้างล้อมรอบนะครับนั่นก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าไปเที่ยวนะครับที่จังหวัดสุโขทัยคือวัดช้างล้อมนะครับ มีช้างล้อมรอบกับช้างก็เป็น สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยมานานนะครับเป็น สัตว์ที่พระมหากษัตริย์ไทยนักรบไทยได้ใช้ช้างนะครับ รบกับข้าศึกมาโดยตลอดนะครับนั้น วัฒนธรรมไทยก็ให้ความสำคัญของช้างครับ อย่างมากเลยครับนอกจากจะเป็น ใช้เพื่อการ ทำงานแล้วก็ยังใช้ในการรบปกป้องบ้านเมืองนะครับ และช้างก็ได้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับนั่นก็คือช้าง นั้นที่ท่องเที่ยว แห่งที่ 6 ที่อยากแนะนำให้ไปเที่ยวคือวัดช้างล้อมนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับอ่ะมาชมภาพพร้อมกันนะครับ นี่คือวัดช้างล้อมนะครับจังหวัดสุโขทัย ก็น่าไปเที่ยวครับ เจดีย์เก่าๆแล้วก็มีช้างล้อมรอบนะครับ นี่คือสภาพวัดช้างล้อม ก็เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากวัดทั่วๆไปนะครับ วัดช้างล้อมจังหวัดสุโขทัย ครับก็เป็นสถานที่ที่ เป็นโบราณสถานที่ แนะนำนะครับอยากให้ไปเที่ยวนะครับ ครับ วัดช้างล้อม จังหวัดสุโขทัย ครับก็ ถ้าคนไหนได้ผ่านมาที่จังหวัดสุโขทัยก็อย่าลืมมาชมกับวัดนี้ เป็น จุดท่องเที่ยว แห่งที่ 6 นะครับที่ ผู้บรรยายนี้ได้มาเที่ยวนะครับก็อยากให้พวกเราทุกคนได้มาเที่ยวนะครับ วัดช้างล้อมจังหวัดสุโขทัยนะครับก็ ลักษณะก็จะสดสวยงดงามแบบนี้นะครับอย่างที่เราเห็นนะครับ เอาละครับขอบคุณครับที่ได้ รับชม วิดีโอชุดนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ